สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยกับช่องเม้าท์มอยวอลเลย์หลังจากที่สาวไทยของเราสามารถเอาชนะจีนคว้าแชมป์ได้ในค่ำคืนที่ผ่านมา ก็มีโมเมนต์สุดน่าประทับใจเกิดขึ้นครับ แอดมินเห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วก็สุดยอดจริงๆครับ ขอบคุณสาวๆทีมออสเตรเลียจริงๆ ที่ได้มีการรวมตัวกันรวมกลุ่มกัน ดูทีวีเชียร์สาวไทยของเราผ่านทางช่อง PPTV 36 ที่โรงแรมที่พักนั่นเองครับ ลองมาดูคลิปกันเลยครับ
Thailand! Thailand!
นี่แหละครับเป็นเหตุการณ์หลังจากที่ทัพนักตบลูกยางสาวไทยของเราสามารถเอาชนะจีนแล้วก็คว้าแชมป์ได้สำเร็จ พวกเธอที่รวมตัวดูเชียร์สาวไทยของเราก็เฮกันสนั่นเลยครับ พร้อมกับพูดว่าไทยแลนด์ไทยแลนด์น่ารักสุดๆไปเลยครับสาวๆออสเตรเลีย นอกจากที่จะเชียร์สาวไทยของเราแล้ว เธอได้มีการออกมาบอกด้วยครับว่าไทยแลนด์เป็นทีมที่เล่นกันได้อย่างสุดยอด พร้อมทั้งบอกว่า We love Thailand พวกเรารักไทยแลนด์ครับ เห็นโมเมนต์แบบนี้แล้วก็ชื่นอกชื่นใจจริงๆครับ สาวๆออสเตรเลียก็คงจะมีสาวไทยของเราเป็นไอดอลอย่างแน่นอนครับ ถึงได้ชื่นชอบขนาดนี้